โอ้ ดอกไม้ช่อตูมนะคะเพื่อนๆสุขสันต์วันหยุดค่ะ ช่อหนึ่งนะคะ เรารักต้นไม้นะคะ โอ้ ยังบานสวยอยู่นะคะขาวละมุนเลยค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ ชมบรรยากาศในสวนนะคะร่มรื่นมากค่ะ เนี่ยค่ะ อืมวันนี้ก็บานสวยนะคะ อืม แมวน้อยค่ะ <laughs> นาตีค่ะ น่ารักไหมคะ <laughs> แอบหยิกแอบหอมตลอดเลยค่ะ มีว่านงาช้างนะ ตรงนี้เราจะปลูกผักนะคะ เตรียมดินไว้แล้วค่ะ เตรียม พื้นที่ไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ชายกำลังงามนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ กระชายในสวนค่ะ อืม นี่อีกกอหนึ่งค่ะอยู่ใต้ต้นอะโวคาโดนะคะ เนี่ยค่ะ อืมสวัสดีวันหยุดค่ะเพื่อนๆ มีความสุขตลอดวันนะคะนี่ต้นอะโวคาโดแล้วค่ะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ นี่ใบอะโวคาโดค่ะเพื่อนๆอืม โอ้แดดจ้าเลยค่ะเพื่อนๆ นนอีกช่อหนึ่งค่ะ วันนี้ท้องฟ้าสวยนะคะ นี่ค่ะตัวเล็กๆนะคะกินน้อยค่ะ พี่ดำจ้องอะไรกันเนี่ย ใส่ตัวจิ้งเหลนค่ะเพื่อนๆจ้องเลยครับ อืม เอ๊ะขอดูตาหน่อยแล้ว นี่นี่นี่ตาสวยนะเนี่ย อาจ๋า แมวน้อยวิเชียรมาศนะคะ อืมหูดำไง สวัสดีวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆอืมดูเขานั่ง มองยากอ่ะ อืม สุขสันต์วันอาทิตย์ค่ะทุกคนนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เข้ามาทักนะคะ ทักมาทักตอบนะคะเดี๋ยวตามไปเยี่ยมบ้านค่ะเพื่อนๆอ่ะชมแมวน้อยก่อนนะคะ อืมนั่งเล่นในสวนนี่แหละค่ะ พี่ดำอยู่ทางโน้นนะคะ กิมมี่ ไหนหันมาโชว์ เอฟ ซี หน่อยครับเร็วๆนอนหมอบดูยากนะ อ้าวโน่นโน่นโน่น มองเลยคะ หูนี่ดำเชียวนะคะ <laughs> วิเชียรมาศหูจะดำนะคะแล้วจมูกนะคะแต่ตัวนี้จมูกไม่ค่อยดำค่ะ จมูกจะเป็นจางๆนิดนึง อืม อ้าว นิ่งเลยทีนี้เอา